สวัสดีครับ
ทีนี้มา สวัสดีครับ
พบกับพวกเราเดอะเวนเจอร์ครับผม
ครับไม่ทันตั้งตัวเลยครับ วันนี้มาทำอะไรกันครับ
นี่เราจะมารีวิวตัวละครใหม่นะฮะลองใหม่แล้วกัน
ครับผมไม่ใหม่เท่าไหร่
<laughs> นั่นก็คือ Project K นั่นเองครับผม
ครับผม เป็นอะไรกับ Developer K ครับเนี่ยเรา Developer K ไปไหนวะเนี่ยนี่ไง
เป็น subset ครับ
อ่า
ไม่รู้เหมือนกันครับเกี่ยวกันเหรอครับ
ไม่น่าเกี่ยวหรอกครับช่างมันเถอะครับแต่บอกว่ามันเป็นการไหนบอกว่ามันเป็นการ์ตูนไงครับ
ตัวนี้เป็น ไม่รู้เหมือนกันครับน่าจะเป็นการ์ตูนสักตัวหนึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ
มาดู ตัวนี้ใช้หนามนะฮะหนามเป็นอาวุธ
ครับ
เป็นฮีโร่สายประชิดนะครับ
สเปเชียล
ฮะ
สาย special ครับ
สายจริงเหรอครับ
จริงลองไปดูเลยครับ ตอนแรกผมจะซื้อหาต้องนาน หาในมารีอ่ะ
อ้าวสาย special ด้วยนะครับโอ้โห คือผมก็รู้ผมก็เพิ่งรู้
ครับ
มาดู basic การตีเลยผม นี่ตีหมด4 ทีนะครับ
ดีมาครับ
แต่คู่ต่อสู้จะจุกนะทีที่4ครับผมแล้วก็ตัวนี้จะมีเกจอยู่ด้านข้าง skill วุธนะครับจะเป็น เต็มหลอดทั้งหมดก็คือ4ครั้งนะฮะ ก็คือถ้าเรากด D ค้างเนี่ย มันจะปล่อยพิษลงไปที่พื้นนะเอาหนามเอ้ยเขาเรียกว่าปล่อยหนามไปที่พื้นนะแล้วไปโผล่ฝั่งหนึ่ง
ครับผม
นะสามารถใช้โดนคู่ต่อสู้ปุ๊บคู่ต่อสู้ก็จะติดพิษนะแล้วก็ระเบิด เนี่ยครับ นี่ครับแล้วคู่ต่อสู้ก็จะระเบิด สามารถใช้ระเบิดแล้วคู่ต่อสู้ก็จะจุกนะครับ
ครับ
สามารถใช้ตอนคู่ต่อสู้นอนได้ด้วยนะครับ แต่ตอนคู่ต่อสู้นอนเนี่ยคู่ต่อสู้จะลอยขึ้นไปนะครับนี่ครับ
อืม
ก็ใช้ได้ทั้งหมดสูงสุดนี่คือ4ครั้งติดต่อกันนะครับ ก็มาดูการ dash attack ของตัวนี้ครับ dash attack เนี่ยจะเป็นการวิ่งฮะวิ่งแล้วกด D ถ้ากด D 2ทีเนี่ย คู่ต่อสู้จะนั่งลงนะครับนี่ครับ แล้วกด D 3ทีจะทำให้คู่ต่อสู้กระเด็นออกไปนะ นี่ครับ แล้วก็มีการ dash attack มีแบบนี้คือการวิ่งแล้วกด D ค้างเนี่ย นี่ครับมันจะหมุนโจมตีคู่ต่อสู้นะ นี่ครับค่อนข้างกว้างมากเลยนะครับ
ครับ
นี่ สามารถกระโดด cancel ตอนหมุนได้นะ นี่ครับ นี่ครับ ดูการโจมตีนะครับ นี่ ก็หมุนเนี่ยก็สามารถตีต่อได้นะ นี่ครับ
อืม
ถ้าโดนประมาณ2ครั้งเนี่ยแล้วเราไม่ เรากดกระโดดเนี่ยคู่ต่อสู้จะล้มลงนะครับ
ครับ
มาดูการกระโดดตีเลยครับก็ผมกระโดดตีเนี่ยสามารถกระโดดแล้วกดตีได้2ครั้งนะครับ นี่ครับ นี่ครับถ้าโดน2ครั้งเนี่ยคู่ต่อสู้จะล้มลงนะครับ
ครับ
ก็มาดูการกระโดดอีกรูปแบบหนึ่งก็คือกระโดดแล้วกดดีค้างนะครับ จะเป็นการปาดหนามลงมานะนี่ ทำให้คู่ต่อสู้กึ่งจุกนะครับ นี่ครับ
เวลา เวลาเจอน้ำค้างนี่ครับก็ปาดหนาม
ปาดหนามอะไรครับ
<laughs> ช่างมันเถอะครับ อยู่ดีอยู่ดีก็เล่นอะไรไม่รู้
สามารถใช้ โดนคู่ต่อสู้ที่นอนได้ด้วยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะไม่มีเคาน์เตอร์นะครับผม มาดูที่ skill แล้วผม skill แรก skill Q skill Q จะเป็นการ ปาหนามใส่คู่ต่อสู้นะฮะ นี่ แล้วคู่ต่อสู้ที่โดนเนี่ยจะโดนเขาเรียกมีหนามงอกออกมาจากตัวนะ เรื่อยๆนะ จึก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 
อืม
ประมาณ5ครั้งนะครับผม
ระยะไกลไหมครับ
ค่อนข้างไกลนะครับแต่จะโดนคู่ต่อสู้ชิ่งไหมครับเนี่ยมาดูสิครับ โดดขึ้นมาบนเลยครับ ไม่ชิ่งนะครับ ใช้กับคู่ต่อสู้ที่นอนอยู่ไม่ได้นะครับผม
เก็บตังค์ทันครับไม่ชิ่ง
คู่ต่อสู้ที่นอนจะใช้ไม่ได้นะครับ ก็มาดูที่ skill หมวกครับ skill หมวกเนี่ยจะเป็นการสร้างโล่รอบตัวนะ เขาเรียกว่าอะไรสร้างออร่ารอบตัวครับ นี่ครับ ความสามารถมันก็คือถ้าคู่ต่อสู้ตีเรามาเนี่ย skill ของเราจะเพิ่มเร็วขึ้นนะครับเดี๋ยวผมใช้ skill ให้ดูก่อนนะแป๊บนึงนะ
อืม
ตีมาครับ นี่ครับเห็นไหม skill มันจะเพิ่มเร็วขึ้นทุกครั้งที่เราโดนตีนะครับผม เพิ่มทั้งหมดเลยหรือเปล่าเดี๋ยวผมเช็คก่อน ตีมาครับ ตีมาครับเพิ่มหมดเลยนะฮะเพิ่มทุกหลอดเลยนะครับผม ยกเว้น skill หมวกนั่นเอง นอนก็ไม่หายนะครับเนี่ยไหนคุณใช้ skill หมวกครับ
แป๊บนึงครับ
นี่ครับนอนก็ไม่หายนะครับ skill หมวก เนี่ยยังอยู่นะ
อืม
สามารถกดยกเลิก skill ได้ไหมครับเนี่ย
ได้ครับผม
กดได้ด้วยนะครับ ก็มาดูที่ skill เอา skill ชุดครับผม <laughs> อะไรนะครับ
ชุด ชุดครับไม่มีอะไร
ครับผม skill ชุดเนี่ยจะเป็นการสร้างหนามรอบตัวครับ นี่จะมี ไม่ใช่หนามสิเขาเรียกว่าอะไร ปรสิตนะครับเนี่ย
เถาวัน
ปรสิตรอบตัวนะฮะ สามารถก
แน่มีความรู้
ดดีย้ำๆนะฮะมาก็จะโจมตีออกไป เนี่ย จะไม่โดนตัวนอนนะครับผม แล้วก็จะเป็นอมตะจากการโดนตีปกตินะครับ ตีนะครับ เนี่ย
เฮ้ย
skill โดนไหมครับเนี่ย
ลองใช้ใหม่
สักครู่นะครับผม skill มาครับ skill ว่าไม่เป็นไรนะครับโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย
คงกระพันเลยนะครับเนี่ย
เจ๋งครับ
เจ๋งดีครับ ตอนนอนใช้ได้ไหมครับเนี่ย
อ้าวอ้าว ว้าว
อยู่มายังครับ
ยังครับ
ใช้ได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ใช้ไม่ได้นะครับ skill ชุดตอนนอน ต่อไปมาดู skill อาวุธครับผม skill นี่จะเป็นการแทงหนามลงพื้นฮะ แล้วจากพื้นก็จะแทงขึ้นมา เนี่ย สามารถกด D ครับ สามารถกด D ระหว่างที่เราใช้ skill เนี่ย มันจะเป็นการมัดคู่ต่อสู้นะ เนี่ย
ครับ
คู่ต่อสู้ก็จะเหมือนสถานะถูกมัดนะครับ เนี่ย ตอนใช้ตอนคู่ต่อสู้นอนด้วยนะครับผม
ครับผม
เนี่ย ก็เป็นตัวที่ โจมตีกว้างตัวหนึ่งนะฮะจากการ dash ดีค้างของเขา ป่วนคู่ต่อสู้ได้ดีเลย แล้วก็ skill passive ของเขาเนี่ย ทำให้คู่ต่อสู้ ติดสถานะระเบิดนะฮะติดพิษนะฮะแล้วก็ระเบิดจุกไปได้อย่างง่ายดายนะครับผม กันได้ไหมครับเนี่ย
เฮ้ยสามารถใช้ตอนนอนได้ด้วย
กันได้ไหมครับเนี่ย
กันได้ครับ
หมายถึงดีค้างครับผม กันได้นะครับ
สามารถใช้ตอนนอนได้ด้วยบอกไปยังวะ
หมายถึงดีค้างใช่ไหมครับ
ได้ครับ
บอกไปแล้วครับผม
เอาละ
ครับผม ผมก็นึกว่าดีค้างเราใช้เองตอนนอนได้ ใช้ไม่ได้นะครับแต่ว่าเราใช้ใส่คู่ต่อสู้ได้นะครับผม
อ่า
ก็เป็นตัวหนึ่งที่ ออกไปแล้วครับ
<laughs>
ก็ขอจบการรีวิวตัวละคร Project K เท่านี้ครับพบกัน episode หน้านะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ